อีกหนึ่งคู่กันดีกว่านะครับคริสสิงโตคู่นี้ตลอดกาลจริงๆนะครับเราไปเจอหนุ่มคริสมานะครับพักหลังนี่ก็โอ้โหได้หลากหลายแนวเลยร้องเพลงงานแสดงพิธีกรก็ทำได้นะครับซึ่งได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำโปรเจกต์เพลงอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าเจ้าตัวคิดถึงการร้องเพลงมากๆที่สำคัญที่สุดจะได้ร่วมงานกับคู่หูคนสนิทอย่างคุณสิงโตด้วยนะครับอัป่เดตเรื่องนี้ให้เราฟังกันหน่อยดีกว่าเชิญครับ
อืม ค่ะ อา นี เชิญค่ะ
อ๋อใช่ครับห่างไปประมาณ สอง ปีกว่าๆใช่เออจริงๆมันเป็น plan อยู่แล้วครับจริงๆคือเพลงมันจะไม่ได้หายไปนานขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพอพี่สิงห์กลับมาเราก็มาบุกเรื่องการทำซีรีส์การทำละครเต็มที่แล้วก็เพลงที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นเพลงที่ร้องคู่กัน อะไรอย่างเงี้ยครับเพลงของละครอะไรอย่างเงี้ยครับพอซีรีส์มัน on air เสร็จแล้วเราก็กลับมาทำเพลงต่อของเราใช่ครับก็ดีใจนะครับเพราะว่าห่างหายไปนานมากจริงๆแล้วเราก็คิดถึงการ on stage ของตัวเองพอเพลงที่ได้ทำก็ได้ทำกับศิลปินที่เราแบบสนิทใจด้วยเราชอบมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็มีความสุขเลยเอารอติดตามดีกว่า <laughs> ใช่เดี๋ยวโดนปรับนะ <laughs> รอติดตามครับยังพูดอะไรมากไม่ได้น่าจะเป็นปีที่เราจะได้ปล่อยเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันตลอดทั้งปีเลยครับ
นี
นี่แหละครับ
่
เอฟซี
ค่ะ
รอติดตามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเพลงนะครับของน้องคริสนะครับรวมไปถึงโปรเจกต์ต่างๆรวมไปถึง
อืม
เอฟ ซี คริสสิงโตนะผมว่าแหมหลายคนคิดถึงคู่นี้มากๆนะครับเดี๋ยวอาจจะได้ดูกันเร็วๆนี้ด้วย
ค่ะ ฟิน น่ารัก
เนาะ
รอเลยจ้ะ
ใช่